สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะโน่นน้องคิงนะคะ ก็ขึ้นไปบนหลังคาแล้วนะคะ น้องเขาช่วยงานแบบดีมากเลยนะคะ ค่ะก็ เครนนะคะ ก็พร้อมยกแล้วนะคะ พร้อมตั้งแล้ว พร้อมที่จะมัดแล้วนะคะ เอาเป็นเครน25 ตัน พี่ชายเครน25 ตันใช่ไหมคะนี่ เครน25 ตันนะคะ นี่ค่ะ ก็พร้อมที่จะยกแล้วนะคะ ทาง ทุกคนนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ยาวนะคะ สาเหตุนะคะที่เปลี่ยนรถเครนนะคะ เนื่องจากรถเครนเขาก็ ขอเวลานะคะ2 ถึง 3 วันนะคะ ซึ่งว่าเพื่อนบอกว่าทางแคบนะคะ จะยกยากนะคะ กลัวบ้านพังบ้านเสียหายนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ เปลี่ยนรถด่วนนะคะ เอาแบบนี้ไปเลยนะคะ แบบนี้ไปเลยนะคะ ค่ะก็ นี่แหละนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เราก็ให้กำลังใจนะคะ ที่ล้อมนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจนะคะ ลุงป้าก็ไปธุระนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ โอ้ทำไมค่อยกลัวจังเลย ทำไมมันน่ากลัว <laughs>
มาแล้วพอแล้วครับ
นี่นะคะ ใช้สลิงนะคะ ในการดึงนะคะ
ไม่เห็นหุ่งเลย
น้องคิง
มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ FC ครับ
แล้วจะไปอยู่มุมไหนล่ะ
เอาใหญ่มาอีกเปล่า ไม่เอา
นู่นไอ้นั่นก็มีสองหัว มองไม่เห็น นี่นะคะ มุมนะคะ ก็อาจจะ ย้อนแสงบ้างอะไรบ้างนะคะ นี่ก็เมียช่างนะคะ
เพื่อนเราปะ โอ้อีก4 เซน เอาเอ็กซ์สอดเลยลูกพี่มาดิ สอดล็อกจากเครื่องนึงเลย
ทะเบียนรถนะคะที่ ยกรถเครนนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ 706766นะคะ ก็ลุ้นนาทีนะคะที่ยกเข้าไปนะคะ นี่ เคลื่อนไหวแล้ว บ้านลอยฟ้านะคะ ขออนุญาตถ่ายให้เห็นนะคะ วันนี้นะคะ รวดเร็วทันใจนะคะ ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก นี่สาวปานได้ภาพมุมนี้นะคะ
กำลังยกขึ้นบนตอหม้อนะครับจะขยับกล่าวยกขึ้นบนตอหม้อได้ไหมครับ ได้ครับแป๊บนึงครับเขาเปลี่ยนแป๊บนึง
ได้เดี๋ยวเพื่อนกำลังเล็งอยู่
ขามันลอยเลย
พี่ เดี๋ยวเพื่อนจะขอขยับรถอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะ
ขยับอีกรอบนึงก็ได้เลย
สูงมากเลยค่ะ ยกแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็รอดูความสำเร็จนะคะ ค่ะ
เพราะว่ามันห่างเกิน
เพราะว่าเดี๋ยวขาตัวนี้มันลอยมัน
ไปนะครับ
อันนี้ไม่ได้
ม้วนเดียวเลย
ค่ะ พี่ลอมดูระวังนะ
ดูเคนครับ
ค่ะ
ไกลแค่ไหน FC ดูเอาเลยนู่นน่ะ นะครับไปเคนนู่นเลย แล้วก็ขยับอีกรอบนึงนะครับ จะขยับอีกรอบนึงแล้วก็ เอามาลงเลย
นี่แล้วก็มัดอีก
เสี้ยววินาทีในการยกอีกไม่เยอะนะครับอีกหน่อยเดียวเอง
ค่ะ เนาะ
เนี่ยอีกหน่อยเดียวก็จะตั้งบนตอหม้อแล้ว
นี่ก็ดีใจกับพี่ลอมนะคะ ค่ะ
เก็บแล้วเนาะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะค่ะก็ฝาก FC นะคะ รับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะแล้วก็ไลฟ์สดนะคะในนาม
บ้านเดี๋ยวยื่นไปขยับไอ้นั่นซอยเพิ่นเนี่ยเพิ่นขึ้นเกม
ช่องของสาวปานด้วยนะคะขอบคุณค่ะทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ค่ะขอสวัสดีค่ะ